นี่แปดโมงแล้ววันหยุดเนี่ย ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมกำลังจะเข้ากศนแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ไอ้ทำต้องเป็นแต่มาทำการบ้านอย่างเดียว ไม่รู้จะจบมปลายตอนไหน ก็มันเริ่มก็มันเริ่มเรียนกันแต่ปีนี้แหละ แต่รู้สึกว่ามันทำไมกันเมื่อยังไม่รู้ เพราะก่อน เพราะก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิปนี้มันมีคลิปไอ้ ที่ที่เขาลงเป็นแบบว่า Old Map เป็นแมพเก่าตั้งแต่เวอร์ชันแรกอะผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆยังไงซะผมก็อยาก เอ้ยไม่ใช่ดิ เนี่ยไงก็อยากจะลองแต่คราวเนี้ยผมมันต้องหนัก ผมว่าหนักใจเหมือนกันว่าผมจะได้ลองตอนไหน แต่ช่างเถอะตอนนี้เรามาเลิกเกมดีกว่า หาเวลาสบายๆมาเล่นเกมกันดีกว่า ช่วงนี้มัน ช่วงช่วงที่คนอื่นเขาเล่นเกมกัน ไม่ใช่ดีช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดของนักเรียน แต่ช่วงแต่เราเรา ต้องต่อกศนต่อเพราะตอนนี้จะต่อมปลายแล้ว ยังไงก็ยังไงเกรดสี่หรือว่าสามจุดห้าก็ยังพอได้นะเอาเริ่มเกมกันอย่าจะเสียเวลา เฮ้ย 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 <coughs> เข้าเกมกันเถอะ เออคือจริงๆแล้วผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่าถ้าเราเอาตัวละครตัวใดตัวหนึ่งไปลงในเลนอื่นน่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะสี่สี่นาทีแรกขอให้มันเห็นผลก่อน เก็บเวลให้ได้มากที่สุดก่อนก็แล้วกันนะ เออขอเข้าเกมไม่ชื่อแปลกๆ มีก้องแก๊งดอลลาร์ไปพัดไว้ชื่อบวกหนึ่งอีชื่ออะไรอ่ะไอตัวนี้หน่วยงาน ไอ พี ตี สอง คืออย่างวะ กูงงอยู่นะกับชื่อพวกนี้อ่ะ แหมใครเป็นคนคิดชื่อเข้าเกมวะเนี่ย ไปถึง ชื่อในเกมนะ ขนาดชื่อตัวเองยังมี เอ็น เอ อยู่เลย โหสาธุ เออขอ skill หนึ่งก่อน skill สี่ตัว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาล่ะคราวนี้ไม่มี แค่ไม่เห็นซากแน่มึงโดนแน่
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เร็วเร็วมาเลยเถอะ ยิงพี่ของเพื่อนอะไรอ่ะ
เอาให้
เฮ้ยกูจะยิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้า
ไปเอาไปสัตว์ไปแล้วหนึ่งกระโถ ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่นี่เดี๋ยวยัง ใจนะตอนเนี้ย กูกำลังเดินวนไปวนมาอย่างนี้
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ระวังพุ่มไม้ด้วย เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้คือแทนที่กูจะได้ตีตรงอื่นที่ไหนได้
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วย
แม่งเอ้ยกว่าจะได้อะไอเว้นเว้ยมันหนีไปได้ไงวะ
ได้เลย
โอ้ เดี๋ยวลากออกก่อน อืม
ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
โหดเกิน
ซัดไปแล้วหนึ่ง มึงตียังไงวะเนี่ยเฮ้แม่ ตอนนี้รู้สึกว่ากูได้เปรียบอยู่เหมือนกันแท้
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
คอยดูไปสักดอกหนึ่ง ไว้ตรงนี้มันก็ไม่ได้แยงใจไกลแต่ทำไม
เยอะแยะวุ่นวายใช่ไหมไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก่อนโซนกากูยังมี
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
คน
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เฮียโซ เอาแม่งมาลุกแล้วโซนกลางมาท่อ
ระวัง
นี่มันตีไว้เหอะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
ไหนเลย คุณหนีก่อนไปเลย เฮ้ย กูหลบก่อนแป๊บ เฮ้ย เริ่มจะไม่ไหวแล้วกูเฮ้ย
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้ง
Enemy has been defeated.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอ้ กูแค่คิว กูแค่ได้แค่ support ขอทาเดียวแหม
เบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ตอนนี้ได้แต่
An enemy has been defeated.
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้ง
เฮ้ย จะช่วยบนหรือช่วยล่างดีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไอสัตว์ตูต้องวิ่งไปดิ่งช่วยเพื่อนก่อน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เฮ้ย
ไอ้เวรนะฮะ
เอาไวๆนะ จะรีบกลับไปกินข้าว
อันนี้ก็เสียเหมือนกันไอตอนที่กูหยุดคลิปถ่ายต่อ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
หยุดวิ่งหนีสักที
แม่งไม่ทันแล้วมึง อืม กูบอกเลย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี กลับไปหาพระเจ้า
แหมเอ้ย
เยี่ยมไปเลย
แล้วเราคู่เลือดกูไม่พอ เฮ้ย ไอ้นี่มันไปก่อนแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แบบได้ นี่ไม่รอด หนูจะหนีอยู่แล้วเนี่ย เอ้ย ไอ้เราไอ้เราก็อยากจะถ่ายคลิปต่อแต่มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ
หยุดวิ่งหนีสักที
เสี่ยงที่คลิปมันจะถูกตัด ไอ้
Your tower has been destroyed. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย อืม งั้นคนหนึ่งไม่ได้เข้าเกมอีกฝั่งฝั่งตรงข้ามแม่ เออ แบบนี้นะ เอ้ยสาธุวันนี้เป็นวันดีของกู เอ้ยสบายใจเลยเว้ย คนที่คงไม่มีอะไรนอกจากว่าไปหาเล่นเกมแบบนี้ประเภทแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเล่นจบไปถึงไหน น่าอายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะ นี่ อันนี้แหละคือแต่จะท้ายคลิปแล้วแต่นี่เขาบอกไม่มีเวลาเปิดใจตัว โอ้แมปแม่งรอโคตรนานชิบหายเลย ฮะจบ